ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับลุงจ๋านะครับคือเก่านะครับ บ่ได้พ้อกับพี่น้องดนนะครับก็ มีธุระทุลังนะครับ ไปทาง อื่นแน่แล้วก็ฝนตกแน่นะครับก็บ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาให้ยางคือเก่านะครับ เพราะว่า ได้มากรีดยางแล้วนะครับให้มันเป็น ปกติมันนะครับ ก็เอา เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากพี่น้องมือใหม่นะครับ เพื่อปัญหาตรงกันนะครับกับผมที่เฮ็ดอยู่นะครับ เรื่องยางบ่ออกนะครับ เพราะว่า ยางบ่ออกนะครับ มันเฮ็ดให้หนึ่งละนะครับ พี่น้องครับรายได้เฮาหดหายไปแน่อยู่ได้นะครับสำหรับของผมแล้วก็หด ไปหลาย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 อยู่นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ราคาก็ลงนะครับ พี่น้องครับบ่ฮู้ว่าทางพี่น้องลงบ่นะครับ ราคาบ่ลงราคาลงบ่แล้วนะครับน้ำกรดก็มาขึ้นอีกเด้พี่น้องนะครับทางผมนะครับ ก็ทางพี่น้องขึ้นบ่นะครับก็ เอามาคุยกันเนี่ยนะครับ ปัญหาการ บ่ออกของยางนะครับ มีหลายสาเหตุนะครับ ซึ่ง ก่อนๆผมก็ได้บอกไปแล้วสาเหตุหนึ่งนะครับ เพราะว่าเฮากรีดยางเฮาก็อยากได้น้ำยางให้มันออกมาเต็มที่นะครับ เมื่อเฮาบำรุงมาดีแล้วนะครับ กรีดดีแล้วนะครับ แต่ว่าเฮามาเฮ็ดแบบ สิ่งที่ผมสิเว้าต่อไปนี้นะครับ มันก็อาจสิเฮ็ดให้น้ำยางเฮานะครับ บ่ออกเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า ผมเจอมากับตัวเองนะครับ พี่น้องครับ มันเฮ็ดให้น้ำยางถดถอยไปนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล่องให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่นะครับ น้ำยางมันถดถอยไปหลายนะครับ พี่น้องครับนี่ เหลือน้อยๆหนึ่งนี่3 เมตรนะครับนี่3 เมตรนะครับ การกรีดก็หนาอยากแดงนะครับ ช่วงนี้ฝน เล็งหลายนะครับ นี่พี่น้องมึงนะครับ ออกน้อยๆนะครับนี่ ก็รู้สึกว่ามันหดหายไปหลายเติบนะครับ รายได้เฮาก็พลอยหดหายไปพร้อมนะครับ ฉะนั้นแล้วก็เอา สิ่งเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องมือใหม่นะครับบ่ได้พ้อพี่น้องดนนะครับ เดี๋ยวไปฟังเบิ่งครับว่า สาเหตุต่อไปนี้มันสิไปตรงกับของพี่น้อง บ่นะครับ เพื่อเฮาเอาไปแก้ไขปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองไปฟังเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาให้ยางคือเก่านะครับยางมันบ่ออกนะครับช่วงนี้ก็จักสิเฮ็ดแนวใดนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่า ผมว่ามันก็อาจสิเกิดจาก มื้อนั้นผมก็ว่ามันถอดยอดนะครับ แต่ว่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เลยมื้อนี้นะครับ ก็ มันมีอีกในกรณีหนึ่งนะครับ คือ ผมว่าเฮากรีดบ่สม่ำเสมอนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเฮากรีดสม่ำเสมอนะครับ ผมว่ามันยางมันก็น่าสิไหลดี กว่านี้อยู่บ่จักนะครับนี่กรณีของผมนะครับ เพราะว่า ผมสังเกตเบิ่งในช่วงหว่าง 2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับ ผม ไปธุระแน่นะครับ แล้วก็ ฝนตกแน่นะครับ บางมื้อก็กรีด หนึ่งพักหนึ่งนะครับ บางมื้อก็กรีด สองพักหนึ่งก็มีนะครับ บางมื้อก็ เว้นสองมื้อก็มีนะครับ ช่วงก่อนๆนั่นนะครับ ก็เลย มันทำให้ยางเฮาน้ำยางหดหายไปนะครับ ผมคิดว่าน่าสิมาจากการกรีดที่บ่สม่ำเสมอนำก็อาจสิเป็นไปได้นะครับ พี่น้องครับ นี่เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ มันกรีดบ่สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ลงก็บ่ตรงเวลานะครับบางเทื่อก็ ลง 5 ทุ่ม 6 ทุ่มบางเทื่อก็ไปลงคันเฮาไปลงจักช่วงตี 1ตี 2นี่ก็ดีอยู่นะครับก็ถือว่าบ่เปลี่ยนเวลาหลายนะครับ แต่ว่าคันมาลง5 ทุ่ม 6 ทุ่มจังซี่มันก็ เฮ็ดให้ ยางมัน น้ำยางกาสิหดหายไปได้นะครับ นี่ก็บ่ค่อยออกนะครับ ในถ้วยนายพี่น้อง ในถ้วยนี่ก็ประมาณ <coughs> 3 เมตรเนาะ2 เมตร 3 เมตรนะครับ นี่มีดที่ 3นะครับกำลังกรีดใส่อยู่นะครับต้นนี้ก็ถือว่าออกแน่อยู่ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ผมมาสังเกตเบิ่งนะครับ เปลี่ยนมือกรีดนะครับ เปลี่ยนคนกรีด นี่ก็สำคัญเด้พี่น้องนะครับเฮาเคยกรีดอยู่ดีๆนะครับ แต่ว่า ช่วงผมไปลูกชายเพิ่นก็มากรีดแทนนะครับก็ รู้สึกว่ามันก็สิเป็นอีกกรณีหนึ่งอยู่ ก็เป็นไปได้นะครับ พี่น้องก็ ลองสังเกตอย่างเจ้าของเบิ่งนะครับ กรีดบ่ตรงเวลา นะครับ แล้วก็กรีดบ่สม่ำเสมอนะครับ กรีดมือหยุด หนึ่งพักหนึ่งสองพักหนึ่งสามพักหนึ่ง หนึ่งพักสองจังซี่นะครับ มันเฮ็ดให้ ยางมันกั้นไปนะครับ แล้วก็ การกรีดนะครับก็บ่สม่ำเสมอนะครับหน้ายางเฮาก็ เปลี่ยนไปนำคือกันเด้นะครับคันเฮากรีด มือบ่ สม่ำเสมอนะครับ หน้ายางเฮาก็เปลี่ยนไปนำคือกัน ถอยไปแหน่มันกรีด ฉะนั้นแล้วก็พยายามนะครับถ้า ฝนบ่ตกนะครับหรือว่าบ่เป็นอุปสรรค กับการกรีดก็คือฝนตกก็พยายามลงให้ถึงเวลานะครับ อย่าเปลี่ยนเวลาลงนะครับแล้วก็อย่ากรีด แบบ มือเว้นสองสองเว้นหนึ่งจังซี่นะครับการกรีด1เว้น1หรือ1เว้น2ก็ให้กรีดแบบนั้นประจำนะครับ ฝากพี่น้องมือใหม่ไว้นำนะครับว่า ถ้าเฮากรีด <coughs> สม่ำเสมอนะครับลง เคยลงตอนไหนลง6 ทุ่มตี 1ก็ลงตอนนั้นนะครับ เคยกรีด2พัก1ก็2พัก1นะครับ อย่า ไปเปลี่ยนนะครับ มันสิเฮ็ดยางเฮากันไปนะครับ โดยสาเหตุลึกๆนะตัวนั้นก็บ่ฮู้นะครับ หน้ายางเฮาเวลาเฮามากรีดนะครับมันก็สิเปลี่ยนไปนำนะครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาเจริญเติบโตคู่มือนะครับ ถ้าเฮาพักไปนะครับหน้ายางม้วนที่เฮากรีดอยู่ก็สิ ดันออกมานะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตของเหยื่อเจริญเขาก็มีทุกมือนะครับ พอดันออกมาพอเฮามากรีดนะครับก็ต้องกรีด เบียดเข้าไปใหม่นะครับมันก็เป็นร่องเป็นรอยที่บ่สม่ำเสมอนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ โดนแล้วบ่ได้พ้อพี่น้องนะครับก็ กลับมาเอา เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องมือใหม่นะครับจังไดก็ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องนะครับซอยกดไลค์กด ติดตามให้แน่นะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ